บรรยากาศสุดคึกคักกันทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะไปที่กาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามากันที่ยโสธรกันก่อน โดยคณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจากศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธรครับ ลงพื้นที่แบบถึงตัวถึงใจถึงเป้าทีเดียว ทำด้วยกายที่สบายและก็ใจที่สบายครับ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสุวรรณศรีลโสพล เจ้าคณะตำบลนาสมัย จังหวัดยโสธร ลงพื้นที่เชิญชวนชายแมนๆบวชครั้งนี้ด้วยครับ ตลอดทั้งวันก็มีชายแมนๆสนใจเข้าร่วมโครงการนะครับ พร้อมทั้งสอบถามข้อมูล หลายท่านก็เซ็นทันทีครับ เซ็นใบสมัคร แล้วก็นับเป็นบรรยากาศของความ ปลื้มใจนะครับ ของผู้ทำหน้าที่เชิญชวนท่านชายเข้าร่วมโครงการ หลายท่านพอเห็นพระคุณเจ้านะครับ ก็วางงานทุกอย่างครับ ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง แล้วก็ตั้งใจฟังโครงการจากพระคุณเจ้า ด้วยความปลื้มใจทีเดียว แล้วก็กรอกใบสมัครทันทีนะครับ การตามชายแมนๆในครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะตามบ้านเรือนเท่านั้นนะครับ ตามที่ทำงานก็คือไร่นาต่างๆ ก็ได้เข้าไปสู่พื้นที่เชิญชวนนะครับ หลายท่านที่เป็นท่านชายให้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ หลายท่านก็มีความตั้งใจอยากจะบวชอยู่แล้วนะครับ บางท่านพอทราบว่าโครงการนี้บวชฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ก็ตัดสินใจทันทีเลยครับ เพราะว่าตั้งใจที่อยากจะบวชทดแทนพระคุณของบิดามารดาอยู่แล้ว ทั้งนี้นะครับ โครงการนี้ก็เป็นไปเพื่อการสร้างศาสนทายาทแล้วก็สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา นี่คือบรรยากาศของที่จังหวัดยโสธรครับ ไปต่อกันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับคุณผู้ชมครับ ก็มีการลงพื้นที่ทำหน้าที่เชิญชวนชายแมนๆเข้าสู่โครงการเช่นเดียวกัน โดยแต่ละท่านนะครับก็คิดกลยุทธ์เลยครับในการชวนบวชให้ทะลุเป้า โดยทีมงานได้ลงพื้นที่ชวนบวชกันแบบถึงตัวถึงใจถึงเป้าถึงบ้านถึงที่ทำงานกันทีทันทีนะครับ เพื่อแจ้งข่าวโครงการนี้ให้ชาวบ้านได้รับทราบ แล้วก็จากการลงพื้นที่ของทีมงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำนะครับทำให้มียอดสมัครเข้าสู่ ทีมงานในทุกวันทีเดียว แล้วก็ยังตั้งใจมุ่งมั่นทำหน้าที่เพื่อเชิญชวนท่านชายมาบวชในพระพุทธศาสนา เป็นการเปิดโอกาสนะครับให้ชายไทยนั้นได้ร่วมกันบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์แล้วก็ทดแทนพระคุณของบิดามารดา ให้กระแสธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่ปกคลุมทั่วผืนแผ่นดินไทย เพราะวิธีการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาที่ดีที่สุด การต่อลมหายใจของพระพุทธศาสนา ก็คือการสร้างศาสนทายาทนี่แหละครับ ที่เป็นสายโลหิตแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ทุกท่านได้มีโอกาสเข้ามาบวชแล้วก็ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันนะครับ